สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะหรือว่าคนที่ผ่านทางไปมาแล้วเจอคลิปนี้เข้าให้ครับพบกับผมแอดมินพังอีกเช่นเคยกับรายการแวดวงรีวิววันนี้เราจะมารีวิวจะมาพูดถึงวิธีการใช้งาน mod หรือว่าตัวดัดแปลงไฟล์ เกมที่กำลังมาแรงที่สุดณช่วงเวลานี้อย่าง Marvel Rivals ครับแต่เดี๋ยวก่อน คนผ่านไปมาจะคิดว่าเอ้ยเราไปส่งเสริมอะไรที่มันไม่ถูกกติกาเกมไม่ถูกต้องตาม TOS หรือว่า Term of Service เขาเพราะฉะนั้นไม่เป็นการเสียเวลาไม่อยากพูดมากใครอยากรู้วิธีลัดเข้าไปดูเองทำ QR code ไว้ ถ่าย QR code ถ่าย QR code ไม่ต้องถ่ายหน้ากู เอา หยอกเล่นอย่าเพิ่งโมโหโกธาตอนแรกทำเหมือนจะมาสอนลง mod ทำเหมือนจะมารีวิวนะว่าตัวไหนมันเอ้ยสวยอันไหนมันน่าใช้ไหมฮะแม่งหักมุมมาแบบนี้เลยวันนี้ครับรายการแวดวงครับเราจะมาพูดถึงสถานการณ์ล่าสุดในเกม Marvel Rivals เกมที่ตอนนี้เรียกได้ว่าฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองหรือพูดง่ายๆเป็นเกมแนว PVP ที่คนเล่นเยอะที่สุดณช่วงเวลานี้เลยก็ว่าได้ครับโอ้โหเล่นกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วก็มีแนวโน้มว่ามันจะฮิตยิ่งกว่านี้ไปอีกนะทีนี้ฮะเรามาพูดถึงเรื่องหลักประเด็นของเราก่อนเลยดีกว่านั่นก็คือการ mod เกมหรือว่าถ้าภาษาเต็มๆก็คือ modify เกม modify เกมคืออะไรฮะ modify เกมตรงตัวเลยก็คือการแก้ไขปรับปรุงหรือว่าดัดแปลงข้อมูลในตัวเกมของเราดัดแปลงไฟล์ว่างั้นเถอะมันก็เป็นที่ถกเถียงอยู่ฮะว่ามันทำได้หรือเปล่ามันผิดไหมผิดกฎข้อไหนและถ้ามันผิดผิดไหมผิดหรือไม่ผิดแต่ถ้ามันผิดนะเฮ้ยมาข้อ2เว้ยเพราะอะไรอ่ะเพราะเหตุใดอะนะณช่วงเวลาเนี้ยคนที่เขาเล่นเกม Marvel Rivals เขาถึง mod เกมกันแบบโอ้โห mod กันให้ลืมอ่ะทำกันทั้งบ้านทั้งเมืองและทางฝั่งผู้พัฒนาเอาถ้ามันผิดทำไมไม่ได้มีการลงโทษคนกระทำความผิดทำไมไม่แบนไปเลยล่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้เราก็มีคำตอบฮะแต่เหนืออื่นใดนะถึงแม้ว่าจะมีข้อมูลอยู่ฮะแต่การนำเสนอของเราวิธีการพูดคุยสื่อสารกันในวันนี้ฮะมันก็ส่วนใหญ่นะมาจากการแสดงความคิดเห็นการสอดแทรกเอาทัศนคติส่วนบุคคลและส่วนทีมงานของแวดวงเข้าไปด้วยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณครับให้จงหนักด้วยนะต้องเตือนกันทุกคลิปเอาละเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องของการ mod เกมเนี่ยถามว่ามันผิดไหมครับแน่นอนพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าผิดไม่ควรทำฮะแน่นอนเลยล่ะไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือว่าแม้แต่เกมออฟไลน์ครับจริงๆอ่ะเวลาที่เราเล่นเกมเกมใดก็แล้วแต่ฮะเวลาที่เราจะซื้อเวลาที่เราจะสมัครแล้วอ่ะหรือว่าก่อนสมัครเขาก็จะมีขึ้นมาให้ดูเขาจะเรียกว่า Term of Service หรือว่า TOS ภาษาไทยก็จะเรียกว่า เงื่อนไขในการให้บริการ ก็จะมีแนบไว้ตลอดครับทุกๆเกมแหละเขาว่าเอ้ยกรุณาอย่าดัดแปลงปรับปรุงแก้ไขหรือส่งทางสายเคเบิล พูดประมาณนี้แหละก็คือเอ้ยอย่าไปดัดแปลงเกมของเรานะอันนั้นของวิดีโอสแควร์สมัยก่อนใครดูมวยปล้ำดูแบบไอ้มดแดงอ่ะน่าจะคุ้นๆกันอยู่อ่ะก็ประมาณนั้นเลยครับมันเป็นเรื่องของการทำงานของตัวเกมนะฮะแน่นอนถ้าเราไปดัดแปลงข้อมูลของตัวเกมมันก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายทีนี้ในเรื่องที่เขาแบบอนุโลมให้พอได้เว้ยมันก็คือเรื่องของการเล่นเกมออฟไลน์หรือว่าเกมเล่นคนเดียวเกม single player อะไรต่างๆนะฮะเราสามารถดัดแปลงได้เว้ยเนื่องจากมันไม่ได้กระทบต่อคนหมู่มากเราซื้อมาแล้วก็เล่นคนเดียวนะจะ mod แบบให้เป็นตลกตลกฮาฮาหรือจะ mod แบบ18บวกอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้ผิดนะจะถ่ายลงไปทำเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ผิดนะแต่อาจจะผิดกฎของแพลตฟอร์ม content creator เช่นบางที่ห้ามโพสต์แบบลามกอนาจารอะไรเงี้ยเซ็กซี่พอได้อันเนี้ยโพสต์แบบ18บวกได้ก็ว่ากันไปอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของอนุโลมได้อยู่สำหรับการเล่นเกมออฟไลน์พอมาถึงเกมออนไลน์ครับโอ้โหตัวเนี้ยแบบเรียกได้ว่าผิดเต็มๆเพราะถึงแม้ว่าเวลาเราจะ mod เนี่ยถามว่าคนอื่นเห็นกับเราไหมว่าเรา mod เป็นตัวอะไรด้วยความที่เราไปดัดแปลงไฟล์เฉพาะของตัวเครื่องตัวเองอะให้การแสดงผลมันปรากฏเฉพาะบนจอเกมของเราเองคนอื่นไม่เห็นครับคนอื่นก็จะเห็นเราเป็นแบบตัวละครปกตินะฮะแต่ของเราก็จะเห็นเป็นอะไรเป็น CJ บ้างเป็นเบจิต้าบ้างเป็นแบบสตาร์แพทินัมบ้างไอออนฟิสในเกม Marvel Rivals นะโอ้โหสนุกสนานกันไปบางคนก็เลยมองว่าเฮ้ยมันไม่ผิดหรือเปล่ามันไม่ได้กระทบต่อคนหมู่มากขนาดนั้นหรือเปล่านะรวมไปถึงตัว mod บางตัวมันก็ทำให้การเล่นของเราอ่ะมีความราบรื่นขึ้นน่ะเหมือนกับการยกระดับคุณภาพการ service ของผู้พัฒนาเกมเลยก็ว่าได้เช่นลดการกระตุกเพิ่ม frame rate อะไรอย่างเงี้ยก็จะมี mod ตลอดนะฮะแต่ก็ต้องบอกตามความจริงเลยฮะว่าถ้าเอากันตรงๆอ่ะหนึ่งคือเรื่องของกฎเนี่ยยังไงก็ผิดอยู่แล้วคือถ้ากฎเขาตั้งมาแบบนี้ฮะแล้วคุณไปทำผิดกฎไม่ว่าจะด้วยเงื่อนไขอะไรเฮ้ยฉันมีความจำเป็นนะฉันจะต้องไปขโมยมาเพราะว่าลูกฉันป่วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยผมต้องขโมยเงินมาเพราะว่าผมจะเอาไปเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> คือผิดก็คือผิดครับก็ต้องว่ากันไปตามผิดอันนั้นเรื่องของกฎจบไปมาถึงเรื่องที่เราคุยกันปัจจุบันนั่นก็คือเรื่องของคนอื่นไม่ได้เห็นนี่เราไม่ได้กระทบใครนี่มันจะผิดยังไงใช่ไหมฮะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเพื่อนๆคือ modify ให้ การทำงานของ performance ต่างๆมันดีขึ้นเป็นไงพอดีขึ้นปุ๊บเราก็เล่นดีขึ้นจากปกติถ้าเราไม่ mod เลยเราก็ไม่ได้เล่นดีไงเพื่อนๆนึกภาพออกไหมเนี่ยมันก็เป็นมุมมองที่แบบเอ้ยเราเอาเปรียบคนอื่นหรือเปล่ารวมไปถึงอีกแง่หนึ่งนะเพื่อนๆลองคิดดูสมมติเรา mod ให้ตัวละครของเราอะแม่งดูง่ายเลยตัวละครอาจจะตัวเล็กลงอย่างเงี้ยผอมลง เห็นคู่ต่อสู้ปล่อย skill อะไรมาเราก็หลบง่ายอะไรง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อนๆพอจะนึกออกไหมเนี่ยแหละคนที่อยู่ในวงการรวมไปถึงผู้พัฒนาและผู้ให้บริการก็มองว่าเฮ้ย มันไม่น่าทำอ่ะมันก็ไป impact คนอื่นแล้วไงพอเราไปเล่นเก่งขึ้นโดยที่เราไม่ได้ใช้กติกาตามปกติของเกม PVP อ่ะเรามีการใช้เหมือนดัดแปลงเข้ามาช่วยนี่ไงคุณทำให้คุณแบบเหมือนปล้นชัยชนะเหมือนเก่งขึ้นกว่าเดิมไงอันนี้ก็ถือว่าไม่แฟร์แล้วเพราะว่าเกม PVP แนวนี้มันคือความแฟร์ไงส่วนเรื่องบาง skin บางโน่นนี่นั่นซื้อมาปั๊บมันก็ทำให้ดูง่ายขึ้นถามว่ามีจริงไหม Pay to win น่ะที่เขาแซวกันน่ะ skin แบบทำให้แบบเอ้ยศัตรูมองเห็นเอฟเฟกต์ตัวนี้ยากขึ้นก็มีครับแต่อันนั้นก็ถือว่ามันไม่ได้เป็นการ modify ไงมันถือเป็นการซื้ออย่างถูกต้องไง อันนั้นก็ว่ากันไปคนละประเด็น ทีเนี้ยเราพูดถึงว่าเฮ้ยรู้นี่นาว่ามันผิดแล้วอ่ะทำไมนะคนที่เขาเล่นเกม Marvel Rivals ไม่เลิกทำหนำซ้ำแม่งหนักกว่าเดิม mod หนักกว่าเดิมไปอีกเอ๊ะในขณะเดียวกันเฮ้ยมันผิดอย่างเงี้ยชัดๆเลยผู้พัฒนาเกมอื่นเขาซัดแล้วถ้าคุณ mod เกมแบบเนี้ยแต่ทำไมนะผู้พัฒนาและผู้ให้บริการของเกม Marvel Rivals เนี่ยเขาไม่ลงโทษสักทีฮะเขามีแต่ลบ mod ทิ้งลบ mod ทิ้งออกไปฮะไม่แบนผู้เล่นไอ้เรื่องตรงนี้มันต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของเกม Marvel Rivals เลยครับเกม Marvel Rivals เรียกได้ว่ามาอยู่ในช่วงของการแข่งขันเกม PVP เนี่ยสู้กันแย่งลูกค้ากันแบบโอ้โหอย่างดุเดือดเลือดพล่านเลยฮะ Marvel Rivals เนี่ยได้กลายเป็นเกมโปรดของใครหลายๆคนครับเรื่องของการมีอิสระในการ modify ตัวเกมเพื่อนๆเข้าใจไหมคือมาช่วงแรกๆก็มีชาว mod เขาเล่นแร่แปรธาตุกันแล้วอ่ะเพราะว่าโลกยุคนี้มันคือโลกของยุคโซเชียลมีเดียครับใครๆก็ชื่นชอบที่จะสร้างคอนเทนต์สร้าง mod พอทำเสร็จแล้วเอามาปล่อยกันเอามาโชว์กันโอ้โหก็เป็นกระแสที่ฮือฮาบนโลกออนไลน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันก็มีตัวละครหลายๆตัวที่มันน่าเฮ้ย ยกตัวอย่างเช่นไอรอนแมนอย่างเงี้ยเฮ้ยเอามาทำเป็นเบจิต้าแม่งเท่ดีว่ะอะไรเงี้ยนะเอ้ย CJ จาก Grand Theft Auto อะไรประมาณนี้หรือโอ้ Star Platinum ครับในร่างของ Iron Fist มึงต่อยโอรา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 แบบนี้โอ้มันเหมือน Star Platinum นี่เฮ้ยเรามาทำดูดีกว่าว่ะรวมถึงเรื่องของ mod 18 บวกเรื่องของอะไรก็ว่ากันไปฮะไม่มีให้หรอกนะฮะโอ้โหแอดมินไม่ถนัดเลยเรื่องนี้ ถามเพื่อนมาอีกทีหนึ่งเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่านี่แหละฮะเกมนี้มันอยู่ในช่วงของวัฒนธรรมโลกยุคนี้พอดีเขาชอบ mod กันไงและทางฝั่งผู้พัฒนาผมพูดงี้ดีกว่าพี่ๆผู้ให้บริการผู้พัฒนาเขาก็รู้ ว่าลูกค้าเขาเป็นแบบไหนอ่ะ และเขาก็รู้เหมือนกันนะว่าที่เกมเขาแบบโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ก็มีผู้เล่นจำนวนไม่น้อยหรอกครับที่ชอบ mod เกมชอบอะที่จะทำแบบนี้ก็เลยเล่นเกมนี้เพราะฉะนั้นพี่ๆเขาก็เลยไม่ได้อยากทุบหม้อข้าวตัวเองอะรู้ดีอยู่แก่ใจอะเผลอๆแบนไปแม่งคนเล่นจะเท่าไหร่อะหายไป 20-30% เลยด้วยซ้ำไปมั้งถ้าพูดให้เวอร์แม่งอาจจะหายไปกว่าครึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะเขาเข้าใจครับว่ามันเป็นความบันเทิงของกลุ่มคนที่แบบเล่นเกมเขาพอดีนะฮะก็มีคนถามพี่เขาตลอดแหละผ่านทางช่อง Discord เขาเรียกถาม GM อะว่าเอ้ยพี่ mod มันผิดไหมอะผมก็เห็นคนทำตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็พยายามจะไม่แบนคนที่ mod เรื่องของรูปลักษณ์ทั่วไปนะฮะก็จะมีแบนของคนที่ mod จนกลายเป็นแบบโปรแกรมโกงเกมนะอันนั้นผมก็เห็นอยู่ว่าเขาแบนนะเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นที่ถกเถียงยิ่งทางฝั่งของพี่ๆผู้พัฒนาและผู้ให้บริการเนี่ยเขาหลับตาข้างหนึ่งมันเลยยิ่งแบบกลายเป็นอะไรที่แทนที่จะเป็นสีดำไปเลยนะห้ามทำก็ยังกลายเป็นอะไรที่เทาๆอยู่อะ และบ่อยครั้งพี่ๆเขาก็ออกมาบอกฮะว่าคือคำตอบอะมันผิดแน่นอนเขาบอกว่าอย่างนี้แต่เขาก็รู้สึกมีความสุขนะที่ผู้เล่นแบบ mod มาแล้วเล่นแล้วก็มีความสุขแต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะพี่ๆที่เข้ามาตอบแชทเขาก็บอกว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับทางฝั่งของทีมพัฒนาใหญ่เป็นหลักอ่ะ ว่าเขาจะอัปเดตโปรแกรมอะไรลงมาเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะปล่อยให้มันเป็นพื้นที่สีเทาๆแบบนี้ที่คนจะทำอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้ไม่ได้แบนหรอกอาจจะลบ mod ทิ้งให้คุณเล่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์แบบนี้มันจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนครับเพราะว่าถ้าเกิดทางฝั่งของนักลงทุนทางฝั่งของพี่ๆที่เขาเป็นนักพัฒนาเกมเนี่ยเขาเกิดอัปเดต patch ใหม่แล้วมีบทลงโทษขึ้นมาอันเนี้ยเขาก็ไม่รับรองความปลอดภัยของ account คุณเหมือนกันนะสรุปง่ายๆเหมือนที่แวดวงเคยเขียนข่าวไว้ ผิดไหมผิดแต่เขายังไม่ได้มีบทลงโทษที่ชัดเจนนั่นแหละฮะ เมื่อกี้เราไปถามพี่ๆทางฝั่งของ NetEase ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของผู้พัฒนาผู้ให้บริการคำตอบเขาก็จะประมาณหนึ่งอ่ะเพราะเหมือนเขาแบบไม่อยากจะไปทำลายฐานผู้เล่นตัวเองอ่ะเขารู้สภาพดีอยู่แล้วอ่ะ แต่มาฟังความคิดเห็นของพี่เดลวอลเกอร์ดีกว่าครับพี่เดลเนี่ยแกเป็นอดีตผู้พัฒนาเกมโอ้โหผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะมากมายเคยทำงานให้ทั้ง Sega เคยทำงานทั้ง ค่าย Naughty Dog เคยทำงานทั้งค่ายผู้สร้างเกม Apex Legends อะค่าย Respawn Entertainment อะแกก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะ ไม่รู้แกไปดูอันไหนมานะฮะของประเด็น Marvel Rivals นี่แหละ แกก็เลยออกมาพูดถึงครับว่าเอ้ยจริงๆอ่ะถ้าพูดแบบผมไม่ได้เกรงใจผู้เล่นนะ เพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับผมไงเกม Marvel Rivals แต่จะขอแสดงทัศนคติในแง่ของผู้พัฒนาหน่อยดีกว่าว่า ถ้าเรา mod เกมเนี่ยแล้วถ้าเราปล่อยให้คนเขา mod เกมเนี่ยมันจะเกิดผลเสียอะไรบ้าง แกบอกว่าอย่างนี้ฮะการ mod เกมเนี่ยมันเป็นการป้องกันไม่ให้คนเอาเปรียบกัน อันนี้เราพูดอยู่แล้ว เพราะถึงแม้ว่าเราจะ mod แค่จอของตัวเอง มันก็ปรับเปลี่ยนอะไรในจอเราทำให้ภาพมันเคลียร์ขึ้นทำให้ตัวละครเรามองเห็นอาจจะผอมเพรียวลง hitbox หรือว่าเป้าการโจมตีอาจจะเท่าเดิมแหละ แต่ skill ที่ปล่อยออกไปอาจจะดูง่ายขึ้นดูเคลียร์ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นของฝั่งศัตรูหรือของเราอะไรเงี้ยนี่เอาเปรียบกัน ข้อที่ 2 ครับ พี่แกมองว่าการ mod เกมไม่ว่าจะเป็นเฉพาะเครื่องเดียวหรือว่า mod แบบหลายๆคน mod เกมจำนวนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มันจะส่งผลให้เกิดการทำงานที่หนักอะของเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่ามันมีไฟล์แปลกปลอมถูกส่งเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ไง อันเนี้ยก็เป็นเรื่องเชิงลึกไปอีกแต่แกพูดคร่าวๆว่ามันทำให้การทำงานของเกมออนไลน์เนี่ยหนักขึ้นถ้าเป็นเกมออฟไลน์เขาก็อาจจะไม่ได้ส่งข้อมูลเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์ตลอดเวลาขนาดนั้น อาจจะส่งเข้าแค่เฉพาะตอนที่เราล็อกอินเข้าเกม เพราะฉะนั้นเกมออนไลน์มีปัญหาอย่างมาก ถ้ามีคน mod โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมไหนมีคน mod เกมเยอะๆเนี่ยโอ้โห เซิร์ฟล่มได้เหมือนกัน ข้อที่ 3 อันเนี้ยเราอาจจะมองข้ามไปนิดหนึ่งเว้ย ข้อนี้มันเป็นเรื่องของการที่มีคน mod สิ่งไม่พึงประสงค์ครับ เช่นเรื่องของการเมือง เรื่องของโป๊เปลือยต่างๆ เสร็จแล้วพอมีการเอาไปเผยแพร่ต่อ เช่น สมมุติผมเป็น content creator ใช่ไหม แล้วผมแบบเอ้ย mod ล้อเลียนหน้านายกเลย เพื่อนๆคิดออกปะแล้วเอาไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย แล้วถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเขาไม่รู้ว่ามันคือการ modify เกม เขาก็คิดว่า เอ๊ะทำไมเกม Marvel Rivals เนี่ยมันมีตัวละครล้อเลียนนายกวะ อะไรประมาณเนี้ย มันก็ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดไปอีก ประเด็นนี้น่าคิดเว้ย ก็คือมันสร้างภาพลักษณ์ที่เสื่อมเสียให้แก่ตัววิดีโอเกม หรือแม้แต่วงการเกมหรือวงการเกมเมอร์ด้วยซ้ำไป ข้อนี้เนี่ยเป็นเหตุผลที่แม้แต่เกมออฟไลน์เขาก็ไม่อยากให้ mod ข้อที่ 4 ครับ ใกล้เคียงกับเรื่องเมื่อกี้เลย แต่ว่าไม่ใช่เรื่องของเนื้อหาคอนเทนต์นะ เป็นเรื่องของการทำงาน ก็อย่างที่บอกครับ ทั้งทีมงานหรือว่าผู้พัฒนาหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงการทุกๆคนน่ะไม่อยากให้เกิดเรื่องเข้าใจผิดหรอก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีขั้นตอนตรวจสอบหลายระยะเลยแหละว่า เอ้ยไอ้ mod ตัวเนี้ยมันก่อให้เกิดความเสื่อมเสียมากน้อยขนาดไหน อะไรประมาณนี้ฮะโดยเฉพาะการเป็นเกมออนไลน์นะเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากให้เกิดเหมือนข้อที่3ไงก็คือมีการแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเรื่องของเชื้อชาติหรือเปล่าเป็นเรื่องยุยงปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังหรือเปล่าหรือว่าก่อให้เกิดความเข้าใจผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะสรุปง่ายๆคือมันอาจจะสร้างงานให้คนเป็นผู้พัฒนาผู้ให้บริการเนี่ยอาจจะต้องมีระบบการตรวจสอบเหนื่อยกว่าเดิมไปอีกเสียทั้งทรัพยากรคนเสียทั้งเงินลงทุนมากกว่าเดิมไปอีกอันเนี้ยเป็นข้อเสียที่แบบชัดเจนมากอันนี้ก็น่าสนใจครับพี่แกเจาะจงในเรื่องของแบรนด์เกม Marvel เลยคืออย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้ พอมีคนเอาเกมอื่นมา mod ลงในเกม Marvel เนี่ยก็อย่างที่ทราบนะว่า Marvel เนี่ยไม่ใช่ของ NetEase นะแต่ว่าเป็นการแบบ partner กันในรูปแบบหนึ่งครับเพื่อขอลิขสิทธิ์เกม Marvel มาทำเป็นเกม TPS เพราะฉะนั้นเวลาที่เขามีการ mod ยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยมันไม่มีใครชอบตัวละคร Marvel เลยอ่ะเขาก็แค่เอาแบบโครงสร้างของ Marvel มา mod เป็นตัว DC บ้าง mod เป็นเอาเจฟมาเป็น Skibidi อะไรอย่างเงี้ยนะ mod เอาแบบดราก้อนบอลมาไว้ในเกม Marvel มันก็อาจจะก่อให้เกิดความเสื่อมถอยลงของแบรนด์ Marvel ก็เป็นได้แล้วผู้หลักผู้ใหญ่ของ Marvel มาเห็นโหฉันขายให้เธอไปทำไมเนี่ยขายไปคนก็ mod เป็นตัวละครของเกมอื่นอยู่ดีโอ้โหเอาให้เต็มที่เลยนายอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเนี่ยแหละมันก็อาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวก็เป็นได้ฮะ เป็นการด้อยค่า Marvel พี่เขามองว่าอย่างนี้นะอีกข้อหนึ่งอ่ะมันก็เป็นเรื่องราวที่น่าคิดเหมือนกันครับว่าเอ้ยการ mod เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ขอลิขสิทธิ์นะไม่ได้ขอลิขสิทธิ์ของตัวละครมาไว้ในเกมของ Marvel Rivals ถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นโดยคนที่เป็นผู้เล่นแต่ว่าทางฝั่งของเจ้าของลิขสิทธิ์เขาอาจจะไม่มองอย่างนั้นไง เขาอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นการละเมิดนะในเมื่อมันเป็นเรื่องที่ผิดอ่ะผู้เล่นคุณน่ะทำผิด Term of Service อ่ะทำผิดเงื่อนไขในการให้บริการแต่คุณไม่ได้ป้องกันไม่ได้ดูแลเกมของคุณเลยปล่อยให้เขาละเมิดอยู่แบบนี้คนที่เขาเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ตัวละครที่แท้จริงอ่ะเช่นยกตัวอย่างลิขสิทธิ์อนิเมะต่างๆเบจิต้าลิขสิทธิ์ของลูฟี่วันพีซอย่างเงี้ยเขาอาจจะมองว่าเอ้ยคุณไม่ทำการลงโทษเท่ากับคุณส่งเสริมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคุณก็มีส่วนในการส่งเสริมการละเมิดลิขสิทธิ์นี่หว่าอย่างเงี้ยผู้ให้บริการเกมซวยไปอีก อีกข้อหนึ่งอันเนี้ยน่าสนใจเขามองว่าการที่ผู้เล่นจะปล่อย skill mod อะไรลงไปก็ได้เนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นการสามารถอัปเดตข้อมูลการ spoil ลงบนโซเชียลมีเดียหรือเปล่าลงให้คนมาโหลดนะฮะเช่นรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยเดี๋ยวหนัง Marvel สมมุติมีหนัง Marvel เรื่องใหม่เข้าฉายอย่าง Fantastic Four จะมี Doctor Doom โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์สมมุตินะของจริงไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะอาจจะพี่โรเบิร์ตแกอาจจะแบบสับขาหลอกหรือเปล่าแต่ไม่รู้อ่ะสมมติ mod มาแล้วเกมนี้ยังไม่ขาย skin Doctor Doom ยังไม่มีตัวละคร Doctor Doom เลยมึง mod ตัวละครอื่นเป็น Doctor Doom โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์แล้วมันจะเป็นการ spoil หรือเปล่าอันนี้น่าคิดเหมือนกันแต่ข้อที่สำคัญที่สุดครับถ้าเกิดแต่ละคนเนี่ย mod skin ของตัวเองหมดเลยเป็นยังไงฮะอยากได้สวยขนาดไหนเดี๋ยวไปโหลดเอาหรือใครที่แบบมีฝีมือด้านงานดีไซน์ทำอะไรพวกนี้เป็น เดี๋ยวออกแบบเอาเองเลยเกมเขาเป็นเกม free to play นะพี่ๆนึกภาพออกไหมครับเพื่อนๆเขาเป็นเกม free to play นะเว้ยเขาอยู่ได้ด้วยการขาย cosmetic นะเว้ย แล้วเขาบอกว่าเอ้ยเขาอยากทำเกม TPS นะมุมมองบุคคลที่3เพราะอะไรครับมันจะได้เห็นตัวละครเยอะเห็นหลายส่วนเห็นการเคลื่อนไหวเห็นท่วงท่าขายชุดขาย skin อะไรได้เยอะแต่พอ mod ปุ๊บมึงก็ไม่ซื้ออะดิขาดรายได้ตรงนี้ไปอีกพอไม่มีรายได้ปุ๊บอันนี้เรื่องใหญ่ฮะคำถามคือถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะเขาจะเอาอะไรมาเช่าเซิร์ฟเวอร์เขาจะเอาอะไรมาจ้างทีมผู้พัฒนาทีมโปรโมทเขาจะเอาเงินที่ไหนครับมาเปิดให้บริการเกมต่ออันนี้เพื่อนๆคิดภาพออกไหม แน่นอนถ้าปัญหาอย่างเงี้ยมันเป็นไปในระยะยาวอ่ะมันย่อมส่งผลกระทบต่ออ๋อพูดเป็นจริง <laughs> พูดเป็นจริงเป็นจังเป็นตุเป็นตาเลยส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของเซิร์ฟเวอร์เกมส่งผลกระทบต่อสถานะของเกม Marvel Rivals และถ้ายิ่งไปกว่านั้นน่ะถ้ามันเกิดเป็นตัวอย่างที่แบบสังคมกูจะเป็นอย่างเงี้ยจะ mod อยู่แล้วพอไปแบบมีเกมใหม่ๆเปิดมากูก็ mod อีกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กล้าแบนดิอะไรเงี้ยคนส่วนใหญ่ชอบ mod ติดกลายเป็นวัฒนธรรมไปละคนทำเกม free to play มีแต่เจ๊งกับเจ๊งครับอันนี้ฝากไว้ให้คิดนิดหนึ่งฮะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ในแนวนี้ฮะอย่าลืมครับกดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยถ้าเกิดใครที่โอ้โหอยากรู้ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องอะไรกันต่อยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมครับกดติดตามที่ช่อง YouTube หรือว่าช่องที่ท่านได้รับชมคอนเทนต์นี้ด้วยแหละฮะกดติดตามให้เราด้วยสำหรับใครที่มีข้อเสนอแนะอะไรต่างๆนานาครับหรือว่าอยากพูดคุยกับประเด็นนี้ฮะอย่าลืมครับคอมเมนต์เข้ามาที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังหมดหน้าที่แล้วฮะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ